กราบสวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักค่ะขอบคุณสำหรับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เราไม่ได้เจอกัน 2-3 วันเนาะที่ ไปกรุงเทพเพราะว่านั่งรถไปเหนื่อยมากทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะพอเราไปถึงกรุงเทพน่ะนะตอนเย็นเราก็ไปทำงานพอไปทำงานปั๊บ มันเหนื่อยมันล้านะคะทุกคนขานะคะขอโทษด้วยที่ สลามพี่เฟิร์นสลามค่ะสวยที่สุดในใจเขามากขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะเข้ามาแล้วอย่าลืม1ไลค์1แชร์นะคะสำหรับให้กับน้องเฟิร์นค่ะ วันนี้เรียบร้อยเกินปนัดดาบอกว่า ฉันน่ะนะคะความสวยไม่ได้ประหยัดเลยค่ะนะคะสำหรับฉันเป็นคนไม่ประหยัดความสวยค่ะแต่สวยในฉบับของตัวเองสวยในลุคของตัวเองค่ะไม่จำเป็นต้องสวยเลียนแบบใครจ้านะคะ94คนกับสวัสดีค่ะ นะคะ น้องเฟียสวัสดีค่ะ นะคะ นี่ก็อีกคนนึงเข้ามาแล้วค่ะนะคะทักทาย FC หน่อยค่ะ เข้ามาทักทาย FC หน่อย เข้ามาสวัสดีเขาหน่อยนะคะ
สวัสดีครับผม
นะคะสวัสดี ไว้ผมยาวสวยกว่าไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ทำคลิปอวยยศอวยพร ได้ค่ะวัน ไม่ได้เพอเจอร์ค่ะแล้วก็คนแบบฉันไม่คิดจะเพอเจอร์ด้วยค่ะ122คนกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีงามๆกราบสวัสดีสวยๆนะคะกราบสวัสดีเลิศๆค่ะ ขำมากกับวันว่างๆนะ สวัสดีค่ะพี่สาวคนสวยสวัสดีค่ะใส่เสื้อลายดอกไปไหนกันคะ ก็นะคะทีมลายดอกนะคะวันนี้เรา
เราร้อนอากาศมันร้อนช่วงนี้
อากาศมันร้อนเจ้าหลวงตูนบอกว่าอากาศมันร้อนนะคะทุกคนนะคะ137คนค่ะ
เดี๋ยว
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ ของจะมาถึงแล้วนะคะที่เราจะขายของออนไลน์ว่าไง
เสื้อลายดอกเหมือนกันตอนนี้อากาศประเทศไทยปัตตานีมันร้อนนะครับต้องใส่เสื้อเหมือนกันเพื่อได้เทคทีมหัวใจกันครับผม
นะคะเทคทีมหัวใจกันสวัสดีค่ะ นะคะ สวยสามอวบอิ่มมากแม่สวยสาม รอด่ามาหลายวันแล้ว <laughs> กูไม่ได้ ไปขายกีขายอะไรค่ะ167กันหน้าเด็กมากแม่ผมสีนี้ สวัสดีแต่น้องเฟิร์นคนสวยแม่นางทองหูสวัสดีค่ะ
โต้นั้นทู้เลยอย่าไปต่อจาก
ค่ะ
ไปถูกตรงนี้นะ
ค่ะ
ไม่อาพลาดไปสัญญาเลย
แม่มีน้ำหอมกลิ่นบูดูขายไหมคิด ไปขี่รถตกคลองอีกเหรอ ผมสั้นเด็กมากกับพี่เฟิร์นขอบคุณค่ะดีขายเสื้อลายดอกเหรอขายขำฮ่าน้องโกมินปุนปูนกำลังรับชมตับสวัสดีค่ะ
เอง
ว่าไง
ไป FC จะให้ FC ดูอาหารที่ชอบตอนกินตอนเย็นๆไปดูไปว่าที่ดูไป
ทุกคนนะคะพี่ตูนบอกว่าอะไรนะ
ผัดที่ชอบที่สุดผัดผักหนามกับหมูไปดูให้ FC ดูไปดู
นะคะผัดผักหนามกับหมูวันนี้เจ้าหลวงตูนทำเมนูต้อนรับนะคะหลังจากกลับมาจากกรุงเทพก็ผัดผักหนามกับอะไรนะ
หมูครับผม
ผัดผักหนามกับหมูนะคะ
ป้าก็เล่นอ่ะ
คนมารอคุย จะพิมพ์คนมารอด่าก็ช่างเขาเถอะเขาด่าแล้วเขามีความสุขก็ปล่อยเขาไปค่ะ197กับสวัสดีนะ หน้าบวมมาก เต้นหน่อยแม่ เห็นพี่หญิงลีทองหล่อ ใกล้สงกรานต์แล้วแม่ แม่มองกล้อง โกมินปุ้นปุ้นบอกว่าแม่สวยมากขอบคุณค่ะนะคะ ไม่ต้องมาแกล้งกูหรอกนะ212คนกลับสวัสดีค่ะนะคะเดี๋ยว212คนนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์นเนี่ยนะคะจะรับสินค้า มาไลฟ์สดขายนะคะเป็นสินค้าแบบ นะคะเป็นขนมบ้านๆของเราแต่ว่ารสชาติอร่อยหาที่ไหนไม่ได้นะคะเหมือนขนมเปี๊ยะเหมือนข้าวเกรียบอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ220คนกลับสวัสดีค่ะ ไม่เจ๊งหรอกค่ะเราต้องพยายามเราต้องทำไม่ได้ค่ะ
มันต้องแก้ตัวถ้าว่าไปไม่ได้ก็ต้องแก้ตัวใหม่ครับผม
ไม่เจ๊งแน่นอนค่ะ คิดถึง
คนเราต้องให้โอกาสกันครับ
ผมสีสายฝอ
นะเอง
อะไรนะ
คนเรามันต้องให้โอกาสกันครับผม ทำไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ครับผม
ฟังเจ้าหลวงตูนว่าไงคะพูดค่ะ
คนเราต้องให้โอกาสกันครับผมเพราะว่าในเมื่อว่าไปต่อไม่ได้ก็ต้องทำใหม่ครับผม
เก็บไว้เถอะแม่250แพงไหมไม่ต้องเอาขอคนพร้อมใช้
นะ
มีคนเห็น
ไปต่อไม่ได้ก็ ต้องทำใหม่
ก็พูดในไลฟ์พูดในไลฟ์มาพูด
ต้องทำใหม่ครับผมต้องให้
ยืนข้างหลังนี้
FC มาอุดหนุนด้วย
เอา
FC มาอุดหนุนด้วยนะครับผมของแม่หญิงลีจะขายของใหม่ลาวดิ
ใช
ช่วยอุดหนุน่กันบ้างเนาะ
เจ้าหลวงกูดำมากค่ะนะคะครีมทาแรกๆไปไหนแล้วมีค่ะมอง แม่เล่นของใส่ ไม่ค่ะ โอกาสใช้เปลืองมากกูไม่เคยเปลืองค่ะ นะคะโอกาสที่เข้ามากูไม่เคยใช้เปลืองค่ะกูทำแต่งานค่ะขอร้องนะคะขอร้องจริงๆขอร้องจากใจถ้ายังคิดจะติดตามยังคิดจะนะคะเข้ามาดูกันแบบสนุกสนานขอร้องนะคะ นะเราก็เป็นคนที่ไม่พาดพิงถึงใครมาตั้งแต่ต้น
ไม่ต้องเล่นเลยเจ๋ง
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะนะคะ ใครจะว่ายังไงก็ช่างมันไป
ไม่ต้องเล่นเล่น
นะ ส่อง ขายอะไรแม่
ให้งานถามคุณแบบนั้นต้องตอบผมแบบนั้น
คืนนี้หลวงตูนเบิ้ลไหมเขาถามว่าคืนนี้หลวงตูนเบิ้ลไหม
85 ดอกครับผม
85 ดอกคิดถึงแม่ไม่ด่าเลย
85 ดอกครับดีครับ
หมดทางแล้วเหรอแม่ไม่หมดทางค่ะเพราะยังมีอีกเยอะในตราบใดที่ว่านะคะยังมี FC เข้ามาติดตาม
ธรรมดา
นะคะ
ธรรมดาครับผมถนนมันมีลุ่มๆดอนๆบ้างคนเรามันต้อง
สวัสดีค่ะพี่หญิงลีพี่ใบเฟิร์นขอบคุณค่ะแม่ทำกับข้าวคั่วเลย
อยากว่างเราเลยไม่คือว่าง
เอาก็พูดมาเลยอ่ะพูด
เส้นทางถนนลาดยางมันไม่เหมือเสมอไปหรอกครับผม มันต้องมีลุ่มๆดอนๆบ้างวันหนึ่งวันหนึ่งต้องดุดก้อนหินบ้างครับ
รู้อยู่แก่ใจอ่ะกูรู้อยู่กับว่ากูทำอะไร
ดุดก้อนหินแต่ว่า
แม่สวยจนหำแข็งเลย
ในเมื่อไปต่อไม่ได้คนที่ให้กำลังใจก็คุณนั่นแหละครับผมขอบคุณมากๆครับ
ใช่ไปหาพี่เบิร์ตเจ็บตัวไหม ก็ไม่ค่ะอยู่กับ ฉันไม่มีวันใครทำใครพังหรอกค่ะ
ถูกต้อง
นะคะ ก็ดูค่ะนะคะฉันไม่ทำฉันไปอยู่กับใครไม่เคยทำใครพังค่ะแล้วแต่ใครจะมุมมองของใครค่ะนะคะ 271 คน
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับที่มองอย่างนั้น
พี่ปลาสวัสดีค่ะ พี่ตูนสวัสดีพี่ปลาหน่อย FC ที่ส่งกระเป๋ามาจากพัทลุงอ่ะ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากๆครับผมเด็กลงปลาหมากับผมขอบคุณมากๆเนาะ
ใส่เสื้อเหมือนกำนัน
ผม แรง
นะคะ
ตามไม่ค่อยจับกับผมไม่เปลือยร้านขอบคุณมากๆแต่ว่าต้องปลาต้องไรไม่ยิงเรียกกับผมขอบคุณจักใจครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ ใครบอก อยาก พี่ปลาขอบคุณค่ะส่งหัวใจมาวีนแทน1แมตช์
<laughs>
เนียน แม่มือ10 นิ้วกี่โมงไม่ค่ะ ไม่ต้องค่ะ
10 นิ้วไปข้างหน้าแหละครับดีแล้วครับผมคนอินดูครับ
สีส้ม
10 นิ้วไปข้างหน้าเลยดีครับ
ไปจับหำเขาทำไมแม่
ไอ้
อะไรนะคะ
คนเราอ่ะในเมื่อ
334 คนแล้วพี่ตูนดูค่ะ
แล้วฟังผมมั่งนะ
ก็ฟังอยู่นี้
แล้วก็อ่านก่อนแต่เราจะพูดอะไรให้พี่ฟัง
พูดมา
คนเราในเมื่อมือไปข้างหน้าครับผมใครๆก็ต้อนรับทั้งนั้นแหละครับผม อย่าคิดว่าเอามาบูลลี่เรื่องยกมือไหว้วันทา10 นิ้วมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่จุดที่ว่าจะบูลลี่กันครับผม ในเมื่อว่าเราเดินเข้าบ้านคนเรายกมือไหว้ก่อนก็มันดีแล้วครับ
สุริยาบอกว่ากลับมารักกันคืนแล้วกันค่ะ
ทุกต้องไม่มา
ใช่ นะคะใครที่บอกวันว่างๆน่ะเขาให้พี่ตูนพูด พี่ตูน เพราะ
ได้เลย
พี่ตูนพูดเพราะ
ชื่ออะไรวันว่าง
พี่เบิร์ส
วันว่าง พี่เบิร์ต จ้างงานไปยิงลี่เลยเด้อ
คู่สร้างคู่สม
จ้างงานไปยิงลี่เลยเด้อโทรมาได้โทรมาได้
เขาไม่ได้พูดเพ้อเจ้อหรอกค่ะนะคะเขาพูดหลักความจริงให้พวกคุณฟังแล้วแต่มุมมองนะคะแล้วแต่มุมมองของคู่ชีวิตแต่ละคนเราก็ไม่ก้าวก่ายในคู่ชีวิตใครแต่เราพยายามรักษานะคะรักษาคู่ชีวิตของเรานะคะ300กว่าคนเนี่ยนะคะ
บอกเป็นหยังดอกเป็นหยังดอก ไผสิคิด
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องแบงค์
บอกเป็นหยังดอกไผสิคิดหยังก็คิดไปเลยคอยอยู่ ปันนี้แหละ
นะคะเราก็อยู่แบบนี้ของเราไปนะคะ333คนกราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีแบบรุ่งโรจน์กราบสวัสดีแบบสไตล์นะคะลูกคุณนะคะแล้วก็กราบสวัสดีแบบ นะคะแบบ พลพำค่ะนะคะ
เอาหนักผู้หนังที่ใจหนังอยันนัว ไป ผู้ใดสิว่าคอยก็ตามสบายเลยเด้อ
อภิรักษ์คุณสงครามสวัสดีค่ะเรียนจบยังแม่เรียนจบแล้วค่ะ
ใช่ไหมเอง นั่นพูดอีสานมั้งนะ ว่าอีสานมั้งเด้อ
ฉันกับเขาค่ะเขาทำงานค่ะทุกวันนี้นะคะเขาไม่ได้มาเพื่อเงินอะไรทั้งสิ้นค่ะนะคะถ้าว่านะคะถ้าไม่รู้จริงก็กรุณาค่ะกรุณาคำว่าให้เกียรติด้วยค่ะนะคะถ้าสะกดคำว่าให้เกียรติไม่เป็นก็ ไม่ต้องเสือกมาพิมพ์ค่ะ กูไม่ได้ไปตอแหลค่ะนะคะเข้ามาดูกูไม่ได้มานั่งปั้น หน้าแบบนะคะไม่ได้มาปั้น9ปั้น10ให้มึงดูค่ะไม่ได้มาปลอมนะคะ นะ น้องอุทัยเทวไม่ได้ลบค่ะไม่ได้ทะเลาะกับใครใครจะคิดยังไงก็ช่างเขาค่ะ ขายทั้งขำขายทั้งสวยขายทั้งทุกอย่างค่ะน้องกีตาร์ สมฤดีสวัสดีค่ะสิ กูจะเหมือนอะไรก็แล้วแต่แต่กูมีความสุขที่ได้ทำ นะคะกูใช้ชีวิตมาแบบนี้กูก็มีความสุขนะคะที่ได้ทำผมทุกวันนะคะโดยที่ว่านะคะน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ302คนกับสวัสดีค่ะ แม่ทำงานโรงพยาบาลไหน เดี๋ยวคอยดูค่ะเดือนเมษาจะไป ฝึกค่ะ นะคะจะไปฝึกโรงพยาบาลไหนมาติดตามกันค่ะทุกคนค่ะนะคะ นะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะของถึงมานะคะฝากไว้ด้วยนะคะใน live สดนะคะ
ว่าเจ้าเราไปตัวไป
ฝากไว้ด้วยค่ะที่ว่าใครอยากจะสั่งออเดอร์อะไรนะคะ
เดี๋ยวเราไปเก็บของเนาะ
อะไรอ่ะ
ต่อลือครับผมขอบคุณมากๆครับ
พรุ่งนี้ นะคะ
นี่กำลังดับโต๊ะอยู่ดูนี่ นี่เอาโต๊ะไปตั้งแล้วก็เอาโต๊ะขาวมาตั้งขายของครับผม
นะคะสุริยากลับสวัสดีค่ะนะคะ
อยู่กลองเล่นรถ
ทักทายกันแบบสนุกสนานนะคะทักทายกันแบบ
ขยับหน่อยขยับหน่อย
จริงจังนะคะแล้วก็ ขอให้นะคะ ทุกอย่างนะคะให้
ให้โอกาสเราให้โอกาสเราครับผม
โอกาสได้กลับมาขายของกันอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคน
คนเราผิดพลาดไปบ้างต้องขอโทษครับ
นะคะ จะลงไลฟ์อีกแล้วเหรอพี่คาม ไม่ค่ะหมูสวรรค์
อื่นไม่สนใจครับขนมกับข้าวเกรียบอย่างเดียวที่ขายครับผม
ใครจะด่ากูก็ช่างมันค่ะนะคะใครจะด่ากูก็ช่างมันค่ะแต่กูไม่โต้ตอบค่ะกูถือว่ากูไม่ได้ผิดอะไรกูไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับใครนะคะเพราะฉะนั้นด่าไปเลยค่ะกูไม่เอาหูไป ใส่ใจกับของแบบนั้นค่ะนะคะไว้นะคะไว้ทำผิดเป็นจริงเป็นจังแล้วค่อยมาว่ากันค่ะ คอมเมนต์ก็เยี่ยนะคะกูไม่อยากจะให้ค่าแต่ก็ช่างมันเถอะนะกูไม่อยากอ่านตามใจมึงเถอะมึงจะพิมพ์มา100 ครั้ง1,000 ครั้งก็แล้วแต่นะกูรับรู้แล้วนะคะ ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครเนาะ ก็แล้วแต่มุมมองของความคิดค่ะ นะคะมุมมองของความคิดของแต่ละคนนะคะใครอยากจะ support ก็เข้ามาอุดหนุนใครไม่อยาก support หรือวางตัวเฉยๆก็แล้วแต่ท่านได้เลยค่ะนะคะแล้วแต่คุณเลยนะคะแต่สำหรับฉันฉันต้องทำมาหากินต่อไปค่ะนะคะฉันต้องทำมาหากินหา นั้นต่อไปค่ะ วีนฉ่ำนภาพร นะคะทำอะไรทุกคนก็นะคะอ่านกับเราเองแต่ว่านี่ไม่ขออ่านออกสื่อแล้วเพราะว่าเหมือนกับให้ท้ายเขานะคะอยากด่าอะไรด่าเลยค่ะเต็มที่ได้เลยด่ามาทั้งหน้าอะไรก็ได้ค่ะนะคะไม่อ่านแล้วจะเลือกอ่านข้อความที่มันสร้างสรรค์ดีกว่า แม่นางทอหูบอกว่าสวัสดีค่ะคนสวย แม่หญิงลีแล้วยกล้อสนุกไหมก็สนุกค่ะ นะคะ การที่ว่าเราไปทำงานกับ คุณเบิร์ตนะคะ ขอบคุณคุณเบิร์ตมาก ขอบคุณแม่เฟิร์นนะคะ ขอบคุณจากใจจริง ๆ ค่ะนะคะเขาก็ save ให้ในหลาย ๆ อย่างในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แต่นะคะ บอกเลยว่า นะคะ จากกลัวก็กลายมาเป็นสนุกค่ะนะคะ จากกลัวก็กลายมาเป็นสนุก300คนกับสวัสดีค่ะ อาภาพัฒน์ขุนไพศิษปลาแห้งขยันเก่งมาก ชอบคนขายค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ คุณนภัสขอบคุณค่ะที่ ยังชอบกันนะคะ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ว่าเข้ามาดูไลฟ์แล้วก็อยากจะด่าด่าไปเลยค่ะ เพราะไม่อยากจะโต้ตอบแล้ว โต้ตอบไปก็มันไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ มันเหมือนกับว่าไปให้แสงเขา น้องเอ พี่หญิงลีสวยขึ้น สวัสดีค่ะ พี่เฟิร์นคนเก่ง น้องอาภาพัฒน์ขุนไพชิต สวัสดีค่ะ อ๋อ น้องทิติยาบอกว่า สวัสดีค่ะ ไม่ด่าค่ะ ชอบค่ะ ข้อขอบคุณนะคะ น้องที่ชอบค่ะ สู้ๆค่ะแม่ขายของดีๆนะ ขอบคุณค่ะมิมิน รอบนี้จะขายอะไรคะ ก็มีนะคะ ขนมเปี๊ยะ แล้วก็เหมือนกับว่าข้าวเกรียบปลาหลังเขียวนะคะ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเราอะค่ะ แอมแม่สวยมากยี่ห้ออะไร นะคะ มึงไม่ต้องพิมพ์บุคคลที่สามมาค่ะนะคะ ถึงมึงพิมพ์มาก็กูไม่อ่านจ้ะนะคะ กูไม่อ่านจ้ะ ไม่รู้จะอ่านไปให้ค่าพวกมึงทำไมนะคะ มึงว่ายังไงก็เอาแล้วแต่มึงคิดค่ะนะคะ แต่พวกมึงไม่เคยคิดดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าคิดดีคงไม่กล้าแสดงออกเยี่ยๆมาหรอก พี่หญิงลีจะไปช่วยเลี้ยงน้องช้างอีกไหมไปค่ะ รออุดหนุนนะครับขอบคุณค่ะ ต้องอุดหนุนแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณที่รออุดหนุน ขอบคุณที่คอย support นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามานะคะ มาเจอกันกับสินค้านะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากต้องเตรียมตัว เตรียมโต๊ะ เตรียมไฟ เตรียมอะไรนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ เพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพรุ่งนี้เจอกันถ้าของถึงมาก็จะไลฟ์สดขายเลยค่ะนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นเลิศๆนะคะ ทุกคนค่ะนะคะกับสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย